3 คันแต่สิบล้อเขาไม่เป็นไรหรอกครับแต่สิบล้อเขา
ให้นักข่าวข่าวแล้วผมเล่นไปผมเล่น
3 คันแต่สิบล้อเขาไม่เป็นไรหรอกครับแต่สิบล้อเขา
เอาวิเคราะห์กันแบบบ้านๆเราอะ
<laughs> สามคันแต่ล้อเขาไม่เป็นไรหรอกครับแต่ล้อเขา สามคันแต่ล้อเขาไม่เป็นไรหรอกครับแต่ล้อเขา
เอาวิเคราะห์กันแบบบ้านๆเราอ่ะ เออแต่อย่างเงี้ย ชนมอไซค์
ทางตรงเนี่ยครับ
ออกมาทางตรง
จังหวะรถไฟเขียว
อ่าไฟเขียว
แล้วก็กำลังจะพอนั่นเสร็จมันแดงกระทันหัน แล้วจังหวะรถเก๋ง
อ๋อแดงกระทันหัน
แล้ว
อ๋อใช่มันไฟมันเสียมันจะเขียวแล้วก็แดงเลย
พอแดง แล้วก็ แล้วก็รถเก๋งเบรก
ครับ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เขาก็เบรกกระทันหันตั้งแต่ตรงจุดโน้น
อ๋อเบรก
เบรกเบรกตั้งแต่ไกลมาเลย
ไม่ทัน
แล้วก็ผมก็ จังหวะเบรกพอเบรกปึ้งชนมอเตอร์ไซค์แล้วรถผมเอาไม่อยู่แล้ว ไหลชน
ช่วงไหล
ครับผมชนตูดปุ๊บแล้วรถผมไม่อยู่ผมก็ไหลมาชน แล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็เด็นออกมานี่
อ๋อมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปที่ท้องรถ
ไปช นรถ
อ๋อรถเรียบร้อยทีหนึ่งอ๋อ
สิบล้อ
มอเตอร์ไซค์นี่มาไวอ่ะหรือว่าเราไฟแดง
ก็ติดไฟแดงแต่เขาเบรกกระทันหันแต่ตัวเขาอะเบรกปึ้งปุ๊บแล้วผมก็
อ๋อติดไฟแดงอ๋อ
พอกดเบรก
ครับ
ก็ชนเลย
อ๋อชนเลย พี่จะไปไหนอ่ะพี่
ผมจะไปซื้อของที่แถวพระราม2
ครับ
แต่พอดีจังหวะผมกำลังไฟเขียวอยู่ผมปวดท้องผมจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ผมก็คิดว่าคันหน้าจะไป
อ๋อ
ก็หยุด
ครับ
ไฟเขียวแล้วก็กำลังไหลกันตามมาแล้วคราวนี้ น้องผู้หญิงคันหน้าเนี่ยเขาก็จอดเพราะว่ามันไฟแดงพอดีแล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็เบรก กระทันหันตั้งปุ๊บแล้วก็ ผมก็เลยชนตูด แล้วเขากระเด็นมาชนรถสิบล้อ รถมอเตอร์ไซค์
พี่มาไงอ่ะพี่
อ๋อผมมาแล้วผมก็ พอไฟแดงผมก็จอดแล้วครับ
ครับ
พอจอดแล้วคราวนี้เขาชนกันมาช่วงนู้นแหละกระเด็นมาหาผม
รถอะไรชนกันก่อนครับ
มีรถเก๋งอะจอดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปิกอัพมอไซค์
ครับ
ปิกอัพมาชนมอไซค์ก่อนครับ
ครับ
แล้วก็กระเด็นเข้ามา
อ๋อก็เดินเข้ามาหารถพี่
ครับผม
แล้วตอนที่ว่ากระเด็นมาพี่รู้ป่ะหรือว่าพี่จอดไว้
รู้แล้วครับเห็นกระเด็นมาแต่ผมจอดแล้ว
อ๋อแล้วพี่ลงมาดูผู้บาดเจ็บเป็นไง
ผมจอดสนิทแล้ว ตอนนั้นผมยังลงไม่ได้มอไซค์ขวาง
อ๋อมอเตอร์ไซค์ขวางอยู่อ๋อ
ประตูผมอยู่
พี่จะไปไหนอ่ะ
ไป กิ่งแก้วครับ
อ๋อไปกิ่งแก้วครับ ชนแรงมากพี่
ก็แรงแรง
ก็แรงนะ
ใช่ครับ
แล้วมอไซค์ตามคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ใช่
แล้วมอไซ
ใช่ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์อะไร
085ค่ะ
ครับ
222 9916 16
วิริยะประเภทหนึ่ง
ช่วงไฟแดงเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม
อุบัติเหตุก็บ่อยครับแยกนี้
เหรอฮะมันเป็นยังไงฮะ
ก็ ส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือจะมีแบบว่ารถชนท้ายธรรมดาครับก็ไม่มีคนเจ็บบางทีบางครั้งอาจจะมีรถล้มบ้างหรือว่าถ้าเฉี่ยวชนก็คือแค่บาดเจ็บแต่ไม่ถึงมากครับ
อืมไฟแดงมันเป็นลักษณะยังไงอ่ะหลายๆครั้งที่
มันบางช่วงครับบางช่วงก็เสียคือแบบว่าแดงปุ๊บเขียวเลยก็มีครับก็จงบางทีบางครั้งก็รถไหลข้ามแยกไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็ชนกันกลางแยกก็มี
บางทีไปได้กี่คัน
ก็อาจจะมีไหลไป3-4 คันนะ เพราะโดยปกติแล้วคนเราเวลาเขียวเราก็ไปเลยเราก็ออกรถไปเลยแล้วก็บางทีบางครั้งมันเสียแล้วแบบมันแดงปุ๊บเราก็เบรกไม่ทันแล้ว
อืม อ๋อบางทีมันออกแค่10 วิอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วช่วงเช้าที่อุบัติเหตุที่เกิดในเหตุเกิดนี้เหมือนกัน
ครับก็จากที่คนขับรถกระบะเขาเล่ามาแล้วก็คนที่ขับรถบรรทุกที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่ามาก็ว่ามันเขียวไว แป๊บเดียว มันเขียวไวแล้วก็แป๊บเดียวก็แดงเลย
เออ อืม แล้วก็ไอ้ตอนพอตอนเกิดเหตุเนี่ยมันก็เกิดจากเหตุที่ไฟเขียวเนี่ยไวมาก
ครับ
อืมตอนนั้นเห็นเป็นยังไง
ก็ ตอนที่มาเห็นก็คือรถมันก็เสกกระจัดกระจายนะครับ เราก็ไปดูคนบาดผู้บาดเจ็บก่อน
อืม
แต่ว่าผู้บาดเจ็บนั่นก็คือนิ่งอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกเราก็ปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่ายื้อชีวิตเขาไม่ได้เพราะว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อืม แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยลักษณะไฟแดงเนี้ยเกิดบ่อยมาก
ครับแต่ก็คือมันก็แค่เล็กน้อยครับแค่เล็กน้อยก็ทั้งสี่ทิศเลยครับมีสี่ไฟแดงก็เหตุครบเกิดครบทั้งสี่ทิศเลย
ที่มาทำเหตุ อืม ส่วนใหญ่จะเกิดไฟแดงนี้
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นแยกใหญ่
อยากให้เจ้าหน้าที่ อยากให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการยังไงบ้างฮะถ้ามาเกิดเหตุอย่างนี้อยู่เรื่อย
ก็ เป็นไปได้นะครับก็อยากให้แบบว่าติดกล้องวงจรฮะ ติดกล้องวงจรเพื่อเป็นใช้หลักฐาน ในการว่าดูรูปคดีอะไรประมาณนั้นเวลาชนอ่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าใครถูกใครผิดแล้วก็อาจจะแบบว่าไฟแดงก็แก้ไขแบบว่าทำเวลาครับแบบเป็นเวลาโชว์ ว่าแดงกี่วิเขียวกี่วิอย่างนี้
ให้มันดีกันนี่ใช่ไหม
ครับ ใช่
หรือตรวจสอบบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรากังวลคนขับรถยังไงให้เวลาดูไฟแดงนะอยากฝากบอก
ก็อยากฝากบอกว่าคือมันเขียวก็จริงครับแต่ว่าชะงักใจไว้หน่อยว่าบางทีบางครั้งอะไฟมันขัดข้องอะเราไหลไปแล้วอะเราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามที่เขาเขียวมันอาจจะเขียวปุ๊บพร้อมกันไวแล้วก็เขาไหลมาอย่างเงี้ย ก็อาจจะมาชนกันได้แต่ว่าแบบว่าให้แน่ใจก่อนว่ามันเขียวเขียวชัวร์แล้ว
ตรวจสอบ ให้ตรวจสอบบ่อยๆ
ครับเขียวชัวร์แล้วก็ค่อยๆไปก่อนก็ได้
โอเค ที่เกิดเหตุบ่อยไหมครับ
จ้าเกิดบ่อยจ้า
มันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ
ไฟเขียวไฟแดงอ่ะมัน
มันทำไมอ่ะ
แดงบ่อยไอ้เขียวบ่อย
เขียวบ่อย
เออ
มันแป๊บเดียวหรือไง
แป๊บเดียว
แล้วมาทำให้เกิด
แดงนาน
เหรอ แล้วมาทำให้เกิดบ่อยมากเลยเหรอฮะ
จ้าบ่อยครั้ง
อยากให้เขาทำไงมั่งอ่ะ
อยากทำให้ปรับปรุงใหม่อ่ะ
เพราะว่า
ทำให้ดีกว่าเก่า ชนกันบ่อยไหม
จะเกิดเหตุ
ชนกันบ่อยอ่ะฉันฟาดอยู่แถวเนี้ยน่ะ
ได้ยินเสียงเลย
หัวเกาะได้ยินเสียง
ก็อยากให้แก้ไขเหรอฮะ
จ้ะอยากให้แก้ไข
อ๋อ แล้วไฟเขียวนี่ บ่อยมาก
ไฟเขียวไวไฟแดงนาน
เหรอ
จ้ะ
มันก็เกิดเหตุ
จ้ะ
โอเคครับ
เออ
หัดเสื้อหัดเสื้อหัดเสื้อ หัดเสื้อชี้ด้วยหัดเสื้อเออหัดเสื้อนี่ดิ